ที่สามเดือนนี้ก็ปาเข้าไปกับ สิบห้า อี ที เอส แล้วตอนนี้ เราเห็นคนอื่นเราใจร้อน แต่ความใจร้อนก็ทำให้เราไปได้ดีเหมือนกัน เราเห็นแล้วเรามีไฟแล้วเราอยากทำงานให้ดีขึ้นมาอีก กลายเป็นว่ามันผลักดันเราไปอีก พัฒนาได้ก็ทำดิ เออ ทำเลย ถ้ารู้สึกเครียดมากหรือท้อมากก็ให้ผ่อนผ่อนบ้างแค่นั้นเอง
เวลาที่ผม analyze บทนะนะ สมมติว่ามันมี dialogue หนึ่งที่ที่ผมต้องพูดว่า yes I am วิธีการ analyze ของผมก็คือผมจะแบ่งช่องเป็นงี้ อันนี้ flow มีรอยยิ้ม yes I am อันที่สาม yes I am อันนี้ก็ความกังวล yeah mm, I am ถ้าจะทำงานใหญ่ต้องมีวิธีคิดที่ใหญ่ตามงาน ถ้ามัวแต่ใช้วิธีคิดเล็กๆ สร้างงานใหญ่เป็นการขยันที่ผิดทาง
ศิลปะมันเป็นสิ่งที่ผมอะอยู่กับผมมาตั้งแต่เด็กมากๆจำความได้คือวาดรูปแล้ว มีไม่กี่อย่างหรอกที่ผมทำได้ดีมันอาจจะมีแค่อย่างเดียวด้วยซ้ำมันไม่มีประโยชน์ที่เราจะมาไม่มั่นใจกับสิ่งที่เราจะเอามาเป็น อาชีพหลักของเรา จะเอามาเป็นชีวิตหลักของเรา มันมันต้องมั่นใจ
ถ้าเราหันไปทางไหนก็ตามเนี่ยเราจะเห็นว่าทุกคนพยายามจะ present ด้านที่มันเป็น positive รอยยิ้มของตัวเอง ก็เลยมีความรู้สึกแบบว่าถ้าเราแสดงความอ่อนแอของตัวเองออกมาบ้าง เปิดเผยด้านที่เราคิดว่าเราควรจะต้องซ่อนไว้ จริงๆมันอาจจะไม่ได้จำเป็นจะต้องซ่อนนะคะ
คุณจะพูดเสมอว่าคนที่ชอบแฟชั่นคือคนที่รักตัวเอง เพราะว่าฉันอยากให้ฉันดูดี ฉันอยากใส่เสื้อสวยๆ ฉันอยากเดินออกไปแล้วฉันมีความสุขกับตัวเอง คนอื่นจะคิดว่าฉันสวยไม่สวย เรื่องของเขา ฉันรู้สึกว่าฉันได้ทำตัวเองให้สวย
คนอาจจะไม่ค่อยเข้าใจนะทำทำไมอะเปลืองตังค์เราว่ามันไม่มีคำว่าเปลืองหรอกถ้าเราชอบกราฟฟิตี้สำหรับเราอ่ะมันเหมือนถ่ายทอดมันออกมาได้เลยอ่ะคือเราหยิบสีปุ๊บมันไม่ต้องมาเหมือน paint ที่ใช้พู่กันเกลี่ยสีผสมสีกราฟฟิตี้เราเลือกสีที่เราชอบทำสเก็ตเลือกสีที่เราชอบเสร็จปุ๊บน้องออกไปเจอกำแพงก็พ่นเลย
ศิลปะมันเป็นส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนด้วยนะ จากพื้นที่ที่คนอาจจะไม่เคยรู้จักเลย พอมีสื่อมีอะไรทำให้ชุมชนมันมีชีวิตชีวาขึ้น คนที่เป็นเจ้าของพื้นที่เขาก็อยากให้ที่เขาแบบดูสะอาดสะอ้านดูเรียบร้อยอะไรครับ การที่เขามองมันเป็นศิลปะข้างถนนเลอะเทอะมันก็เป็นเรื่องปกติแหละ
ศิลปะในยุคปัจจุบันอ่ะมันต้องปรับตัวเข้าหาเทคโนโลยีด้วย ถ้าคนที่เป็น conservative จัดๆเลยอ่ะหรือเป็นงานแบบ traditional art แบบไม่เอาแบบเทคโนโลยีเลยอ่ะเราว่ามันจะค่อยๆหายไป แล้วคราวนี้ Metaverse มันจะเข้ามา เราว่ามันจะเกิดอีกหลายอาชีพเข้ามา เช่น วี อาร์ artist แต่ด้วยความที่มันเป็นดิจิตอลมันไม่ได้เป็นงานที่จับต้องได้อะคนอาจจะมองว่าคุณค่างานมันอาจไม่เหมือนงานประติมากรรมงาน painting บน canvas
ทุกวิถีชีวิตทุกการใช้ชีวิตของผู้คนก้ามมองว่ามันคือศิลปะ ศิลปะคือธรรมชาติก้ามก็คือผลผลิตของธรรมชาติทำงานมา skill ก้ามก็เท่าเดิมคนเห็นก็เยอะแต่ว่าพอมีคนดังแชร์มา follow เขาก็จะ follow ตามคนนั้นแล้วคุณค่าของงานคืออะไรอ่ะมันมีการันตีคนนี้แม่งเจ๋งอะแล้วมัน follow คนนี้ก็เลย follow ตามแต่งานก้ามเหมือนเดิมเลยนะมันเจ๋งขึ้นเพราะว่าทัศนะ
ชะตากรรมของผมคือผมถูกสาปมาให้เขียนรูปที่ผมยิ่งเขียนยิ่งเจ็บยิ่งเจ็บต้องยิ่งเขียน แต่ถ้าผมเจ็บต่อไปเรื่อยๆก็ไม่รู้สิสักวันผมอาจจะไปโดดตึกก็ได้ <laughs> หวังว่าไม่นะ
Mass Education เนี่ยมันสร้างมาเพื่อผลิตคนให้เข้าไปสู่การปกป้องประเทศครับมันต้องการควบคุมให้ทุกคนเนี่ยเหมือนกันแน่นอนว่าทุกวันนี้มันใช้ไม่ได้อยู่แล้วไอ้กรอบที่มันสร้างมาเพื่อยุคสงครามเมื่อแบบแปดสิบกว่าปีที่แล้วถ้าเขาเข้าใจอ่ะเขาจะไม่พยายามที่จะให้เด็กถูกปั๊มออกมาเพื่อเสิร์ฟในยุคสงครามอยู่แล้วครับ
อาจารย์เป็นอุปสรรคหนึ่งของการอยากทำงานมันถูกบังคับว่าต้องส่งสเก็ตคือเราไม่อยากเอาความคิดของของเขามาใส่ในงานเราเราเราอยากให้ให้เขาเห็นงานที่ที่เป็นความคิดของเราเลยวิธีของเขามันเป็นวิธีในเมื่อสิบปีที่แล้วในยุคนี้มันก็ต้องเป็นวิธีในช่วงนี้ค่ะ
ช่วงมสามเริ่มตั้งคำถามเฮ้ยวิชาเนี้ยมันเรียนไปทำไมคำตอบที่ได้กลับมาเรียนเรียนไปเถอะสักวันหนึ่งมันก็อาจจะได้ใช้ก็ได้คำตอบของครูมันก็เลยฟังไม่ขึ้นก็เลยแสดงออกมาแบบเอ้ยถ้าเขาสั่งให้ทำเราก็ไม่ทำมันผิดเพราะว่ามันเป็นกฎไงก็ไม่ต้องตั้งกฎสิมันจะได้ไม่ผิด
ก็อยากให้ทุกคนนะคะเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ ถ้าเรารู้สึกว่ามันยังใช่อยู่แล้วมันมีหนทางต่อได้ก็อยากให้ลองต่อไปอย่าเพิ่งยอมด้วยบางทีพี่เข้าใจว่าชีวิตเรามันไม่เหมือนกันปัญหาก็ไม่เหมือนกันแต่ว่าอย่าเพิ่งทิ้งมันนะคะบางทีเราอาจจะหยุดไปก่อนได้เพื่อไปทำในสิ่งที่ต้องทำไปทำในหน้าที่แต่เราสามารถกลับมาหามันได้ตลอดเวลาค่ะแล้วก็พี่คิดว่าการที่เราเต็มที่กับอะไรแล้วเราก็เห็นอะไรที่ชัดอยู่ยังไงวันหนึ่งมันก็จะต้องเป็นจริงค่ะ
ทางเพจ ATM Spray ต้องขอขอบคุณศิลปินทุกท่าน ที่ได้มาร่วมแชร์มุมมองต่างๆ สะท้อนเรื่องราวชีวิตของศิลปินเอง และเราคาดหวังอย่างยิ่งว่าผู้ชมจะได้รับประโยชน์สูงสุด จากการรับชมคอนเทนต์ของเรา ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ แล้วพบกันใหม่ปีหน้า สวัสดีครับ